พอเก้านับหนึ่งสองสามองค์หญิง
โอเค
กระโดดขึ้นมานะ
ได้
พร้อมไหม
พร้อม
หนึ่ง สอง สามไป
ยี่หวาจะลุกขึ้นมัสวินเห็นจังหวะกระโดด ยี่หวาจะลุกขึ้นมัสวินเห็นจังหวะกระโดดไอ้มอสเห็นจังหวะใส่แล้วเอ้ย โอ้โห เออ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  เออ
โอ้ยอีบ้า อีเด็กแล้ว
กู
มึงดูก่อนดิให้ไปช่วยไปทำซับเขาหน่อยอ่ะ
จับมันไว้
เอ้า
ไม่ได้พระเจ้าค่ะ องค์หญิงดูจังหวะดีๆขึ้นมามาพยศ
มันได้จังหวะพอดี
ฟังแล้วนับดีๆนะ หนึ่ง สอง สามกระโดด
ยี่หวาจะลุกขึ้นมัสวินเห็นจังหวะกระโดด
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
ยี่หวาจะลุกขึ้น มัสวินเห็นจังหวะกระโดด
ไอ้มอสมอส
ไอ้มอสใส่แล้วเฮ้ย ไอ้เติ้ลเห็นจังหวะเฮ้ย
อุ้ย ตายยังเชียร์ ตายแล้วมั้ง แบนแล้วมั้ง
เฮ้ยพี่เติ้ลเป็นไรป่ะพี่
ยังเลยป้าย
อย่าเล่นอย่างนี้อีกนะใจหาย
แตกแล้วมั้ง
เหมือนกัน อ๋อ รอบนี้ต้องให้ได้นะ
เออ
ดูดีๆพร้อมนะ
พอ
หนึ่งสองสามไป
โอ้โห
เออ
โอ้ยโอ้ย
เออ เออ
โอ้ย
เออ
ตายตาย
โอ้
ตายซะ
อ๋ออ๋อ อ๋อ
กูเพิ่งรู้เพิ่งเคยเจอแม่คิงคองฟัดมากวันเนี่ย
เออ
เป็นไรอ่ะ
มึงลองดิ
โอ้มึงอย่าเล่นมันมันที่มันจริงให้มันจริงจังมั่งลิเกเล่นแหมเขาไม่ได้ตัวใหญ่ขนาดนั้นโถ
เออ
เออ
ปกเปียกปกเปียกกว่า
มึงลอง
ฮะ
นุก
มึงลองขี่
ท้าใครอ่ะ
โอ้ยมึงนั่นแหละ
เอาได้เดี๋ยวกูโชว์ประสิทธิภาพให้ดูว่ากูเนี่ย
แค่นี้ทำเหนื่อย
ไอ้ไอ้โน้ตหยิบไอ้จากกระเบืออะไรเนี่ยทวนให้พี่หน่อย
ทวนทวน
เดี๋ยวกูขี่ให้ดู
อ่ะพี่เติ้ลโชว์พี่เติ้ลโชว์
เดี๋ยวนี้มึงสู้นะมึงสู้ทุกอย่างเลยนะ
เอาแล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ย เฮ้ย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  เฮ้ย
ไอ้เติ้ล มึงใส่ม้ากับหัว
อ้าว โธ่
ใส่มากับหัว
เออ
หมาป่าบ้าบอยไม่ถอยหลัง
เออ พี่เติ้ลพี่เติ้ลไม่ได้เรื่องแล้วมาผมขอขี่เอง
โอ้โห
มึงขี่
ผมขี่เอง
อ่ะ
อยากลุกด้วย